ในขณะที่มีการออกประกาศยกระดับเป็นระดับ 4 นะ กระทรวงสาธารณสุขยังมีประกาศอีกประกาศหนึ่งลงนามไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือการประกาศให้โรคไวรัสโควิด ซึ่งเดิมเป็นโรคฉุกเฉินร้ายแรง และเข้าไปอยู่ในพรบควบคุมโรคกลับกลายเป็นโรคที่ให้รักษาตามสิทธิ์ฟรี
จริงๆมันเหมือนอารมณ์คล้ายๆโรคประจำถิ่นอะ
ล้วงลับกับ2บก.วันนี้ เราจะมาพูดคุยในประเด็นที่ร้อนและถกเถียงกันอยู่ในสังคมในขณะนี้ นั่นคือมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ที่กำลังสร้างความสับสนให้กับประชาชนอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือมีการลงนามยกระดับในการควบคุมกำกับดูแล
โอ้
การแก้ไขปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดไวรัสโควิดขึ้นมาเป็นระดับ 4
ต้องบอกว่าที่ยกระดับ4เนี่ยเพราะตัวเลขวันนี้โอ้ไป 18,000 18,000 นะแล้วไม่รวม ATK นะ ATK อีก 15,000 18,000 รวม 15,000 เท่าไหร่พี่โอ
33,000
33,000
วันศุกร์ที่แล้วก็ยอดก็ประมาณนี้ 30,000 กว่า
และก็หมอยงเนี่ยหมอยงบอกแล้วว่าสถานการณ์วันนี้ยังไม่ได้จุดพีคสุดนะแล้วก็สาธารณสุขใครๆหมอก็ประเมินกันจุดพีคสุดน่าจะอีก2สัปดาห์นับไปจากนี้
นี่วันนี้
อีก2 สัปดาห์วันนี้ 21 กุมภาพันธ์
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 28 หนักหน่วงอีก
28 1
แล้วก็ทะลุไปสัปดาห์แรกของเดือนมีนา
ก็ถึงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาเราดูเข้าหน้าร้อนน่าถึงจะขาลงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะตอนนี้โอไมครอนตัวนี้นะมันเร็วแรงเร็วรวดเร็วมากติดกันง่ายมากเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ยอดเพิ่มอันนี้คือให้เห็นทำให้สาธารณสุขเนี่ยออกมาประกาศยกระดับจากระดับ3เป็นอันดับ4อันดับ4กับอันดับ3แตกต่างไงบ้าง
ไหนลองบอกสิ
อันดับ3เนี่ยจำกัดการรวมกลุ่มอันดับ3จำกัดนะการรวมกลุ่มนั่นก็แต่พอถึงอันดับ4เนี่ยปิดสถานที่เสี่ยงเลย
อะไรนะ
จากจำกัดการรวมกลุ่มเป็นปิดสถานที่เสี่ยงเลย
เฮ้ย
อันดับ3เนี่ยเขาแนะนำให้ work from home เนี่ยทำงานที่บ้านเนี่ย 20-50% นะจำนะอันดับ 3 อันดับ
อันดับ 4 ละ
50-80 คือส่งเสริมให้คนอยู่บ้านอะ
โอ้ย โอ้ย
ทำงานบ้านกันเลยทำงานที่บ้านเลย
นี่หนักกว่าเดิมนะ
ก็หนักสิหนักสิหนักสิก็เคยเราเคยอยู่อันดับ4มารอบจำได้ไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็ลดระดับมากับอันดับ3แล้วก็ครั้งนี้จะขึ้นประกาศขึ้นเป็นอันดับ4เพราะตัวเลขมันขึ้นนะครับเลี่ยงกิจกรรมรวมกลุ่มอันนี้คือระดับ 3 ระดับ3พอระดับ4ปั๊บงดไปรับประทานร่วมกันกับคนอื่นเลยอันนี้ข้อแรกไอ้ระดับ3นี่คือเลี่ยงไม่ไปได้ไหมไม่ไปได้ไหมครับแต่หนูบอกงดเลย
เลี่ยงอันดับ 3 เอ้ย
งดไปรับประทานลง
นี่ผม แต่ละเรื่องมันรุนแรงกว่าเดิมนั่นนะ
อันดับ3เนี่ยดื่มสุราแอลกอฮอล์ในร้านได้ใช่ไหม แต่เขามี timing เวลาใช่ไหม
ครับ
งดดื่มสุราในร้านอันดับ4
เอ้าก็ร้านอาหารที่ขึ้นชาโชเชไม่ต้องอีกแล้วดิ
คือตอนนี้ระดับ4ก็จริงแต่เขายังไม่มีมาตรการใส่เข้าไปตรงนั้นแต่โดยโครงหลักเกณฑ์ที่วางไว้ ถ้าอยู่ระดับ4เมื่อไหร่ต้องอยู่ในนี้คืองดดื่มสุราในร้านซึ่งตอนนี้ร้านอาหารก็ลุ้นระทึกแล้วล่ะว่าเมื่อปรับเป็นระดับ4เนี่ยมาตรการที่ให้ดื่มถึง5 ทุ่มเนี่ย จะ
มันจะเอาไงต่อ
เอายังไงต่อเอายังไงต่อนะครับเลี่ยงอันดับ3นะเลี่ยงโดยสารขนส่งสาธารณะเลี่ยง
เลี่ยง
นะ อันดับ4เนี่ย เลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้านเลยไม่เฉพาะ <laughs> รถโดยสารสาธารณะคือใครนอกบ้านไม่ได้เลยไปนัดใครนัดนงนัดแนะอะไรพี่โอเนี่ยเลี่ยงนะที่ไปนัดอะไรที่ตามสถานที่อับ สถานที่แบบเปลี่ยวๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ห้ามไม่ใช่รถสาธารณะเดียวนะใครก็ได้ห้าม ไม่ใช่คนในบ้านนะไปติดต่อห้ามพบปะ ทำไม
ข่าวนี้เลย นโยบายนี้ทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง
นะแล้วก็
แล้ว
ระดับ3เนี่ยยังไม่พูดถึงการข้ามแบบข้ามเขตจังหวัดข้ามเขตพื้นที่ แต่พอระดับ4ปั๊บเนี่ยคือระดับ3ไม่พูดถึงระดับ4ปั๊บชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่เลยชะลอเลยไม่แต่ถ้าระดับ5หรือห้ามเลยแต่ระดับ4ยังชะลอระดับ3ไม่พูดถึงเรื่องข้ามพื้นที่
อ่ะ ที อืม
ระดับ4เริ่มพูดมีเสียงแล้วชะลอนะชะลอนะครับแล้วก็ ระดับ3เนี่ยงดไปต่างประเทศ คือบอกงดได้ไหมแต่พอระดับ4ปั๊บเนี่ย
อืม
ใช้ระบบกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศเลยคือไม่ใช่พวกไอ้ test and go แล้วจะกลับมาที่กักตัวอีกรอบนึงเห็นยังความรุนแรงมันต่างกันไหม
ความรุนแรงมันต่างกันเยอะ
ก็ถูกต้องรุนแรงมันต่างกัน
นี่อันนี้นี่ประเด็นหนึ่งนะ ในขณะที่ มีการออกประกาศยกระดับเป็นระดับ4นะ ระดับ4นี่รุนแรงเราเคยยกเป็นระดับนี้บ้างไหม
เคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นนะตอนที่ไอตัวโอมิครอนมาใหม่ๆนู่น แล้วก็ตอนหลังมันลดลง
นี่คือระดับ4แล้วก็ลดลงมา
แล้วก็ประกาศ
แล้วก็ยกขึ้นมาใหม่
นิยมมาใหม่
เอาละในขณะที่เรายกมาใหม่แบบนี้ กระทรวงสาธารณสุขยังมีประกาศอีกประกาศหนึ่งลงนามไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทุกเรื่องต้องเข้าสู่ที่ประชุมของสบค
ครับ
ชุดใหญ่ที่จะพิจารณากันอีกคราวหนึ่งเข้าใจว่ารอบนี้จะประชุมกันเร็วขึ้นจากเดิมวันศุกร์
วันพุธ23
มาเป็นวันพุธที่23 นี้
ถูกต้อง
นั่นคือการประกาศ ให้โรคไวรัสโควิด ซึ่งเดิมเป็นโรค ฉุกเฉินร้ายแรงและเข้าไปอยู่ในพรบควบคุมโรคเนี่ยนะ กลับกลายเป็นโรค นะครับ ที่ให้รักษาตามสิทธิ์ฟรี
จริงๆมันเหมือนอารมณ์คล้ายๆโรคประจำถิ่นอะแต่ว่ามันเขาไม่กล้าพูดกันนั้น
ไม่กล้าพูดเป็นโรคประจำถิ่น
เพราะเกณฑ์ของโรคประจำถิ่นคือผู้ติดเชื้อไม่เกิน 10,000 รายต่อวัน
อืม
ไอ้นี้ไม่ต้องพูดแล้วหลักเกณฑ์นี้ปิดแล้ว
อืม
อันที่สองคือเมื่อเป็นโรคประจำถิ่นเขาจะไม่ประกาศผู้ติดเชื้อรายวัน
อ่า
ก็ไม่ประกาศแต่ว่าจะ
อ่า
ยังควบคุมอยู่ตลอด
อ่า
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ไม่ได้ประกาศว่าวันที่1เป็นปลดโรคประจำถิ่นนะแต่ว่าให้รักษาตามสิทธิ์ อันเดิมเข้าใจง่ายๆครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าติดอะไรแล้วแต่ รักษาฟรีได้เลยไม่ต้องอ้างเรื่องสิทธิ์
เพราะเป็นโรคฉุกเฉินร้ายแรงและเป็นโรคระบาด
ไปที่ไหนเจอที่ไหนจะแบบติดเชื้อเบาหนักรักษาฟรีหมด
รักษาฟรีหมด
แต่ต่อไปเนี่ยรักษาฟรีเฉพาะอาการฉุกเฉินเท่านั้น ติดทั่วไปเนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไรคุณมีสิทธิ์บัตรทองรักษาบัตรทองคุณมีสิทธิ์อะไรข้าราชการใช้บัตรสวัสดิการคุณมีสิทธิ์อะไร บัตรสุขภาพคุณซื้อสุขภาพประกันชีวิตประกันสุขภาพคุณใช้สิทธิ์ของคุณไป
ประกัน
เมื่อก่อนไปเจอไม่สบายไปโรงพยาบาลเอกชนเจอพบตรวจ
อ่า
RT-PCR โรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดก็ต้องรักษาคุณ แต่ต่อไปเนี่ยคุณไม่ฉุกเฉินเนี่ยร้ายแรงไปโรงพยาบาลเอกชนนั้น
อ่า
คุณมีแค่บัตรทองคุณจ่ายตังค์เองครับนอกจากคุณมีบัตรสุขภาพของคุณซื้อประกันตัว
นี่ไงครับ คนมันถึงเกิดตั้งคำถามขึ้นมาแล้ว ว่าเดิมมันรักษาฟรีกันอยู่ติดอะไรก็ไปรักษาฟรี
100%
100%
ซึ่งใช้เงินไปสักโอ้เฉพาะ ฝั่งนี้กู้มันเท่าไหร่แล้ว 1.5 ล้านล้านแล้ว
ถ้ารวมกับแบงก์ชาติก็ปาเข้าไปเติมมาอีกล้านล้านนะ
เพราะอะไร อ๋อเลย ไม่ฟรีฟรีไม่ได้เดี๋ยว
ประเด็นของคนที่ตั้งคำถามอยู่ก็คือในขณะที่เพิ่มขึ้นเข้มงวดขึ้น ให้คนไปรักษาตามสิทธิ์แล้วอ้างว่าฟรีแต่ความจริงไม่ฟรี
ไม่ฟรี
ไม่ฟรีเพราะเราป่วยเนี่ยนะ ทุกคนอยากได้สถานพยาบาลที่ดีไหม
ถูกต้อง
ยิ่งตอนนี้คนที่สุ่มเสี่ยง มันไม่ใช่คนเหล่านี้นะมันคือเด็กๆทั้งหมดละ
คืออย่างที่เราพูดมัน
แล้วถ้าเข้าสถานพยาบาลไม่ได้เนี่ยมันหมายความมันจะทำอะไรอ่ะ
คือมัน นโยบายมันก็เรียกว่านโยบายไบโพล่า
อะ
สองอารมณ์อยู่ในคนเดียวคือมันไบโพล่า ฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นระดับ4ติดโรคติดมากขึ้น
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่ารักษาตามสิทธิ์ดูเหมือนว่า สถานการณ์ปกติ เข้าใจป่ะ
อ่าอ่า
รักษาตามสิทธิ์คือปกติเพราะฉะนั้น
อ่า
นโยบายออกมาดูเหมือนปกติแต่สถานการณ์เนี่ยโคตร
มันไม่ปกติ
อันตรายเลยระดับ 4 ปั๊บเนี่ย
อันตรายเลย
มันร้อนสิ่งที่ห่วงคือมันจะมีช่องว่าง เมื่อทุกคนไม่สามารถรักษาได้ตามปกติ
อืม
ต้องตามสิทธิ์ตัวเองเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีพลาดเขาเรียกโอกาสหรือว่าหลุด
อืม
จากการรักษาได้ก็คือโอกาสในการเข้าถึงสุขภาพเนี่ย หลุดเลย เพราะคนมันเยอะไง
พี่วีกำลังบอกนโยบายเนี้ยถ้าสบคอนุมัตินะคณะกรรมการสบคเป็นไอโพล่าทุกคนนะ
ไบโพล่า คืองงไหมคือมันต้องไอ้ยอดลดลงยอดลงถึงมาให้รับเฉพาะฉุกเฉิน
ให้รับเฉพาะฉุกเฉิน
ใช่ไหมล่ะแต่นี่ยอดเพิ่มขึ้นแต่ไอ้นี่ฉุกเฉินงง
และลำพังแค่รับฉุกเฉินเนี่ยนะสปสชรับฉุกเฉินเนี่ยโอ้โหเข้าข่ายสปสชเนี่ยกว่ามันฉุกเฉินนะคนมันจะตายไปแล้วอ่ะ
เลยก็นี่วันที
ใน 6ข้อมันของสปสช
่ โอ้กว่าฉุกเฉินเนี่ยหอบหายใจหมดสติถึงจะได้รักษาฟรีอ่ะ
ใช่
คือเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะที่ อภิปรายทั่วไปเมื่อ 17-18 เนี่ยเขาบอกเฮ้ยที่ทำแบบนี้เพราะไบโพล่าเนี้ยมันไม่สอดรับกับสถานการณ์จริงอ่ะทำไมรีบปลด
ครับ
ไม่มีตังค์เหรอ คำถาม ไม่มีตังค์เหรอ
มี เลขาธิการสภาพัฒน์ พี่อูเพื่อนพี่วีอ่ะ
<laughs> พี่มีเหรอมีตังค์เหลือ
ดนุชาพิชยนันท์น่ะ
มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
บอกว่าเหลือตั้ง 95,000 หนึ่ง
นะ90,000
95,000 ล้านแต่ออกไปในโครงการต่างๆแล้วนะ
มันได้ข่าวว่าเหลือ100 กว่าล้านเนี่ยแหละ
<laughs> แต่งบสาธารณสุขจริงๆไม่มีแล้วครับเหลือ 100 กว่าล้าน
อืม อืม
ไม่รู้เอาไปไหน เอาไปจ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็เบิกการรักษาพยาบาลข้ามเขต
อืม
เบิกรักษาพยาบาลที่ข้ามกัน
อ่า
ตรวจ ATK Home Isolation
อ่า
ทีนี้พอหมดอย่างนั้นก็เลยไปใช้เงินขององค์กรไงสปสช.บัตรทองก็ได้รับสิทธิ์
ถูกต้อง
เพราะนั้นเข้าบัตรทองประกันสังคมมีเงินอยู่แล้ว
อืม
ก็ให้เข้าประกันสังคมแต่ประกันสังคมนะมนุษย์ประกันสังคมเนี่ย ผมกับพี่วีจ่ายเงินสมทบไม่เกิน750 บาทต่อเดือน
ครับ
จ่ายทุกเดือนฮะ แต่ประกันสังคมเวลาเข้ารับรักษาพยาบาลประทานโทษนะครับ เป็นบุคลากรชั้น2ไปอีกห้องหนึ่ง
อืม
ยาก็อีกเกรดหนึ่ง
บัตรทองบัตรทอง บัตรทองก็แย่กว่าอีกไม่เหรอ
บัตรทองยังดีกว่าประกันสังคมอะผมว่า
ดีดีเหรอ
เพราะอันนี้ของตาย
อ๋อ
ถูกไหม
ถูกถูกถูก
เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหากับประชาชนครับ
คือจะมีคนตกหล่นไง
ลำพังแค่ซื้อประกันอีก
เออ
คนที่ซื้อประกันเนี่ยผมว่า 60% ที่คนซื้อมีปัญหาเรื่องของการรักษาพยาบาลเพราะเคลมกับประกัน
ใช่
ต่อมา 20% มีปัญหาเรื่องประกันกำพร้า
อืมหมายถึง
ซื้อประกันแล้วถูกทิ้ง
<laughs> ถูกต้องเยอะไหมกับประกันกำพร้าเนี่ย
ก็เยอะอยู่เหมือนกันอ่ะแล้วโรคนี้มันเป็นโรคระบาด แล้วโรคระบาดแล้วรัฐบอกว่า เลิกรักษาฟรีทุกคนแล้วหรอ
เออต้องรักษาตามสิทธิ์
แต่ไปรักษาฟรีตามสิทธิ์
และรักษาฟรีตามสิทธิ์อย่างที่บอก
มันฟรียังไงมันฟรียังไง
มันโอกาสตกหล่นไง
มันฟรียังไง
มันไม่ฟรี
ประกันสังคมผมจ่ายไป750หลวงจ่ายมา 750หลวงสมทบมาก้อนหนึ่งนายจ้างสมทบไปก้อนหนึ่ง
อืม เออ
มันฟรียังไงบอกผมดิ มันก็เงินผมอ่ะ
เขาก็บอกแล้วรักษาตามสิทธิ์ไง
ตามสิทธิ์ฟรี
<laughs> ตามสิทธิ์ฟรี ตามสิทธิ์ตามสิทธิ์
ไอ้เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ไม่ตามสิทธิ์ก็คือว่าสมมติยกตัวอย่างว่าซื้อสุขภาพ ซื้อประกันสุขภาพตัวเองนะรักษาตามสิทธิ์เนี่ยแต่ละ สิทธิ์เนี่ยบางทีมันซื้อว่าคุณเข้าแอดมิดได้กี่ครั้งเท่าไหร่นะ เอา
ก็ฟรีเท่านั้นนะ
ก็ฟรีเท่าที่คุณตกลงไง
แล้วพ้นจากนั้นนะ
ถ้าเกินจากนั้นต้องจ่ายตังค์เองไง
เอาแล้วประกาศเป็นโรคร้ายแรงฉุกเฉินได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาบอก
แล้วมาควบคุมผมไม่ได้ยังไง
แต่เขาบอกว่าคุณจะจ่ายฟรีก็ได้ต่อเมื่อคุณฉุกเฉินจริงๆ
แล้วฉุกเฉินนะฉุกเฉินไปดู6กรณีนะ
คุณหมดสติ
1คือใกล้หมดสติ2มีลมหายใจติดขัดโน่นนี่นั่น
ติดขัดแล้วก็
มันจะฉุกเฉินยังไงเนี่ย
แล้วก็อะไรนะหายใจแล้วออกเสียงดังยังไง
มีเสียงดังเวลาหายใจ โอ้ผมว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องใหญ่นะตอนนี้คนติดเชื้อทั้งหมดเท่าไหร่พี่วี
ติดเชื้อตั้งแต่ไหน
ทั้งหมดสะสมมาเนี่ย
2.7 ล้านคนป่ะเฮ้ย 2.7 ล้านคนใช่ไหม2.7 ล้านคน
เยอะนะแล้วคนที่ติดประเภทอยู่ในช่วง เข้าสู่อะไรเขาเรียกเครื่องช่วยหายใจนี่เยอะไหม
ก็ยังเป็นพันอยู่นะยังเป็นพันคนอยู่นะ ยังเป็นคนอาการหนักกับคนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเครื่องใส่ช่วงหายใจเนี่ย700 กว่าคน แล้วพวกป่วยอาการหนักอีกหลักพันคนยังก็ถือว่ายังสูงอยู่นะ
ผมว่ายุ่ง
แล้วยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจาก10 20ตอนนี้32 21 กุมภานี้ขึ้นไป32 คนก็บอกว่าถ้าถึงแม้บางคนเลยบางคนบอกเฮ้ยตกลงมันร้ายแรงไม่ร้ายแรงเนี่ยแต่โดยหลักคือถ้าติดเยอะโอกาสที่เสียชีวิตเยอะตามไปด้วยหลักของความน่าจะเป็นถึงแม้ไม่ร้ายแรงก็ตาม ถ้าคนติดกันเยอะมันก็โอกาสเสียชีวิตได้ไงเพราะคนกลุ่มสุ่มเสี่ยงได้คนติดโรคอะไรพวกนี้มันสุ่มเสี่ยง
คือเรานะเราต้องการให้รัฐบาลนะพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดนะพี่วี การปลดโรคนี้ให้เป็นโรคประจำถิ่นทำเลยเมื่อสถานการณ์ในการดูแลและการแพร่ระบาดเนี่ย ควบคุมได้
และมันเบาบางแล้วเมื่อนั้นค่อยมาปลดเรื่องปกตินี้
แล้วถ้าปลดเข้าไปสู่ภาวะปกติตามสิทธินะ คุณไปยกเลิกให้หมด ยกเลิกเรื่องของการกักเก็บตัวคนอย่างน้อยเท่าโน้นเท่านี้
อย่าไปสนใจเขาสิ
อย่าไปสนใจ
เอาไปสนใจเขาทำไม
ยกเลิก
คุณ
แม้แต่เงื่อนไขเรื่องของ การปิดการกินสิทธิเสรีภาพคนเลิกให้หมด
ห้ามไปกีดกันสิทธิเสรีภาพเขานั้นเพราะคุณไม่ได้ดูแลเขา
ถูก
คุณไม่เลือกดูแลเขาเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจเขาสิ
ถูก
แต่ตราบใดคุณคิดว่าเรื่องนั้นสำคัญคุณต้องดูแลประชาชนใส่ใจตามรัฐธรรมนูญกำหนด
นี่ผมว่านะถ้าเข้าสบคนะ แล้วสบคมีมติตามนี้นะ ผมว่ารัฐบาลอยู่ยากนะ
ยากไหม
อยู่ยากนะถึงแม้ไม่มีเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจนะแต่ผมว่ารัฐบาลอยู่ยาก
ก็อย่างที่บอกคือคนติดเยอะแต่ว่ามา การบริการเนี่ยมีจำกัด
อืม
มันจะมีคนตกหล่นจำนวนมาก
ถ
และคนเหล่านี้เมื่อตกหล่นจะไม่รับการดูแลถูกทอดทิ้งปั๊บโอกาสของผู้เสียชีวิตคนเดือดร้อนจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ูก ใช่คุณไปยกเลิกคุณไปประกาศผ่อนปลนเมื่อจำนวนคนติดเชื้อมันน้อยเถอะ
ก็ถ้าไม่
แล้วทำให้เขามีความคลายตัวไป
มีตังค์ก็กู้เพิ่มเถอะดิบอกว่ามีตังค์แต่
เอ้านี่ถ้ากูเพิ่มโดนด่าอีก
ไม่ก็กู้บอกที่กู้เพิ่มนี่ กู้ได้
กูได้จะถูกด่าอีก
ก็ไม่รู้อะเลือกอะไรถูกด่าแบบไหน
เออ
กู้ได้ยังกู้ได้อยู่ถ้าอธิบายกับประชาชนได้ว่ากู้มาเพื่อรองรับตรงนี้เพราะมันตัวเลขมันขึ้น
อืม อืม เอาแต่ถ้ากู้มาเป็นแบบนี้คุณอย่ามีวิธีคิดแบบนี้นะ
แต่นี่มีต้องแก้ที่วิธีคิดก่อน
คุณตอบมาผมสิว่าแล้วคุณแก้ยังไงในเมื่อคุณให้ผมไปรักษาฟรีอะ
เพราะตอนนี้มันบอกมาคือวิธีคิดเป็นไบโพล่าอยู่ตอนนี้
ตามสิทธิ์อะ เอ ออันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับถกกัน ชี้แจงกันอธิบายให้ประชาชนเขาเข้าใจเถอะครับ ก่อนปัญหานี้มันจะบานปลายและกลายเป็นความคลางแคลงใจ ว่าสุดท้ายที่รัฐบาลลุงตู่ประกาศไว้จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังน่ะตอนนี้ถ้านโยบายนี้ออกมาเนี่ยพวกคุณกำลังทิ้งคนป่วยและติดเชื้อโควิดไว้ข้างหลัง และเรื่องนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ทางการเมืองและเสถียรภาพ ของรัฐบาลครับ